มาไกลไปอ้อมไกลไปเมื่อกี้เนี่ยต้องเบียดให้ได้เบียดเบียดขวาให้สุด ตัวหน้าขาดแล้ว ตัวหน้าขาด ห้อยแล้วห้อยเลย
ถนนสูงมาก ให้เวลาที่ดีที่สุดไหลออกมาตรงนี้ครับแล้วเพื่อน ส่งมาแล้วส่งมาแล้วผมจริงเลยครับจังหวัดระยองคนมีหนาม กันสี ดีแล้วตรงนี้สมบูรณ์ที่คะแนนสะสมอยู่ในลำดับที่หนึ่งอยู่ในขณะนี้เขาต้องการจะต่อเวลา รายงานคะแนนสะสมแล้วก็ตำแหน่งอันดับด้วยสามเอสุดท้าย ไปแล้ว สมบูรณ์จริงๆตามลงมาแล้วครับเสีย ครับ คะแนน คะแนนสะสมนี่ เร็วจริงๆครับสมบูรณ์จริงแพ้จริงๆเวลา เวลา ครับ เอาไปดูดูครับไปดูเกมครับไปก่อน รอรอไปแล้ว ลงมาแล้วครับสำหรับมัคคมนีบายกัสครับสัปดาห์สุกี ขึ้นมาตรงนี้ต้องพยายามเอาตำแหน่งขยับไปได้หนึ่งอย่างได้เลขตัวเดียวครับสัปดาห์สุกินเบรก คนนี้ว่าวิ่งมาแบบนี้สุกินการการตรงนี้จะมีการทำเท่าไหร่ ปล่อยออกไปแล้ว ออกมาแล้วครับ น่าจะเอาเวลาตรงนี้ครับ แล้วหนูส่งมา ไปแล้ว อาภิยาศรีประดงครับนะ มีสนุกครับน่าจะขยับอันดับขึ้นไปได้อันดับที่สิบสี่ยังไม่ต้องปลอดภัยสำหรับเขากระโดดสังครับส่งมาแล้ววิ่งแล้ว ไปออกไปแล้ว ไหลลงมาแล้วครับสำหรับธีรพัฒน์ดีเซลว่าเป็นการสุดท้ายสำเร็จ และถึง
มันมีแรงเหวี่ยงอะมีแรงส่งไปอะ
ถอยอีกถอยอีก ถอยอีก
มาอะไร
รัศมีหมื่นอินเห็นหรือยังมันต้องโลเห็นหรือยัง มันต้องโลมันถึงจะขึ้น ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เอามาแล้วไหลลงมาแล้วครับสำหรับโพลิสคันแรก ทำเกียร์ โอ้โหอืดเลยอืดเลย อืดเลย งานเข้าเลยครับถ้าอืดแบบนี้นะหนุน ลงใหม่ครั้งหนึ่งดูที่ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า หาจังหวะให้คลื่นสงบก่อน ไปแล้วครับ คิวเล็กเขาวงกาฬสินธุ์ขอนแก่นครับรถไฮวินครับ ว่าทำไมพลลิต ไอ้ โอ้ยอยู่นี่แหละตรงง่ายด้วยเปลี่ยนเถอะอยู่นั่นแหละเปลี่ยนเถอะอันน่ารุ่นพี่ต้องเสียสละเพื่อรุ่นน้อง ลอยออกไปแล้ว ตามมาแล้วครับลิ้นใจว่าจะเป็นสาร ลิชาไทยเวลาดูเวลาผมด้วยนะหนุนดูเวลาด้วยมาแล้วลิชาภาษาครับมาเวลาสวยครับเวลาน่าจะเดินดีตรงนี้กดนาฬิกาหกยังไม่ผ่านยี่สิบเจ็ดนะครับเวลาดีสุดคือยี่สิบ ไปแล้วไปแล้ว สัมพันธ์โชว์ครับ
มาแล้วครับ
ถนนรับช่วยด้วยขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้เวลากำลังดีเวลากำลังสวยครับขึ้นอยู่กับเจ้าเป็นวุฒิพันธ์จังหวัดสิงห์ เครื่องยนต์ดูลักษณะอย่างนี้น่าจะเป็น สาม เอส จี พี ที ครับ เรียบร้อยออกไปแล้ว วินิจวาทยศครับ เดี๋ยวมาดู การขับของวินิจวาทยศ ไปแล้วครับขึ้นได้ครับวินิจวาทยศครับนั่นหนุนดูดิเฮ้ยอ๋อเป็นน้ำหลักเปล่าเหรอ ยังไงอะ จับงูเหรอ
ดูรายเวลาได้เลย เที่ยวเปล่าให้เลขไปดูลาย เอส สิบสอง เวลานี้เลยนะครับ ดำให้มาดูรายเวลานี้เลย
หนึ่งจุดศูนย์สาม
สำหรับรัศมีหมื่นครับนักแข่งจากราช ในนามของทีมเมืองโอ่งครับ เมืองโอ่งออฟโรด ต้องให้ดีครับต้องให้ดี เขาบอกว่าเพลาจริงๆได้ยินว่าเพลาขาดโอ้ โอ้ยหินกระเด็นหินกระเด็นเลย เดี๋ยวจะคลอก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 เข้าไปในฟินิช
ไม่ไหวครับ อย่าว่าแต่นักแข่งเลยนะครับ ขนาดผมนะครับผู้บรรยายยังไม่ไหวเลยครับมันโหดจริงๆครับเกมการแข่งขันสิบเซียนปีนี้บอกได้เลยครับใครผ่านตรงนี้ไปได้ใครเข้ารอบสิบห้าคันตรงนี้ไปได้นี่ถือว่าเป็นเซียนทุกสิบห้าคันเลยครับขนาดคณะกรรมการก็ดีเอ่ออย่างผมนี่ ผู้บรรยายยังแย่เลยครับโอ้โหสุดจริงๆครับสุดจริงๆปีนี้จัดได้ดีต้องยกเครดิตให้กับคุณสาธิตยศสง่าครับกองบกบหของออฟโรดครับสุดยอดครับจัดเกมแบบนี้เดี๋ยวปีหน้าต้องคอยติดตามชมครับว่าจะมันจะจะดุขนาดไหนด้วย
ติดตามทางไหนครับ
ติดตามได้ทางสายช่องทางครับข่าวสารตรงนี้ภาพตรงนี้ก็กำลังดูอยู่ที่ทาง Hi-Winch Channel ที วีอยู่แล้วครับแล้วก็ทาง พี เอส ไอ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของกลางปี Channel ด้วยนะครับอุ้ยแล้วก็งานของรายการของการถ่ายทอดสดหรือการแข่งขันของทาง Hi-Winch Channel ที วี หรือทีวีของ Hi-Winch นี่มีหลายๆสนามครับทั่วประเทศไทยเราเดินทางไปทำการแข่งขันเราเดินทางไปเก็บภาพให้ท่านผู้ชมมาดูทาง หลายช่องทางนะครับก็ติดตามชมนะครับนะอย่าลืมนะครับวินดีที่สุดของเมืองไทย Hi-Winch ครับ
ประวิตร จันทร์พฤกษาครับ สตาร์ทออกมาแล้วครับ แมนอารีแอร์ครับนักแข่งจากจังหวัดกระบี่ เรียบร้อยตรงนี้มาลงมาครับแมนอารีแอร์ครับโคตรเวอร์มาเป็นไงบ้างโอ้ยไก่ <laughs> ต้องการคงไม่เป็นเกาอ่ะแมนอารีแอร์ดับอยู่ตรง finish ครับ และต่อจาก ไปรอไปแล้วธีรเดชครับ ธีรเดชขาวสบายนักแข่งจากทีมมาแรง
ยังโดนไหม
ชักหลบให้แม่นแม่นแม่น
ได้ครับ
ห้า
แม่น
สี่สามสอง
ใครแข่งชนะที่ดูลายได้เลยครับ ตามลงมาแล้วครับพีททองเจือครับพระเอกตลอดกาลของเรา มาแล้วครับ เวลาเป็นไง เวลาเวลาเป็นยังไงเวลาเวลาดีด้วยเวลาดีด้วย
สามศูนย์หกเจ็ด
เวลาดีด้วยอะไร
สามศูนย์หกเจ็ด
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเอารับหน่อยรับหน่อยเร็วเอารับไม่ไหว สวยครับตรงนี้ครับ ข้าสู่พิทยาประดิษฐ์แห่งลูกโรงงานลูกชิ้นพันละวันออกสตาร์ทมาตรงนี้แล้วจะเป็นยังไง ตามต่อเนื่องได้
ดับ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 
จอดทำไมวะเฮ้ย
จะขึ้นอยู่แล้วนิดเดียว
ซื้อลูกชิ้นเลย ถอยยาวถอยยาว ถอยยาว ไม่ต้องเหยียบไม้ด้วยลูกนี้ เรียนไป เอส ยี่สิบเอ็ดครับ